อันดอกไม้ส่งกลิ่นหอม ยั่วยวนใจข้าพเจ้านะ
เพราะที่สุดเลย
องค์ราชบุตร
ข้าไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่านันทวดี จะร้องเพลงเพราะแบบนี้ นี่แม่คุณ มาร้องเพลงคิดถึงใครอยู่เล่าฮะ ถ้าหากข้าเดาไม่ผิด บุรุษผู้นั้น คงจะเป็นมนทยา ผู้ชายที่มีเสน่ห์อันเร่าร้อนเป็นแน่ แม่ นึกไปนึกมานี่นะก็น่าอิจฉาท่านพี่มนทยา ผู้หญิงคนนั้นก็รักผู้หญิงคนนี้ก็คิดถึงใช่สิ ใครจะมารักพระเอกไส้แห้งๆอย่างพระเอกเบิร์ดเดย์แล้ว
ขององค์ราชบุตร อันคำตัดพ้อของท่าน เมื่อฟังดูแล้ว ช่างหมิ่นดูแคลนน้ำใจของข้าพเจ้านะ ก็ดีนะ ชายคนที่พระเจ้านั้นรำพันถึง เมื่อเขามองไม่เห็นคุณ กลับแลเห็นว่าข้าพเจ้านั้นมีใจเป็นอื่น ก็ดี ต่อไปนี้ก็จะได้เลิกคิดถึงกัน
เดี๋ยวก่อน เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แสดงว่าบุรุษที่เจ้าคิดถึงไม่ใช่มนทยา และผู้ชายที่ผู้โชคดีคนนั้นเขาเป็นใครกันเล่า บอกข้าพเจ้าได้ไหม
ต้องให้ข้าพเจ้าพูดด้วยหรือข้าพเจ้านั้นเป็นสตรีนะจะเอ่ยอย่างนั้นได้อย่างไร
อ๋อ ก็ก็เขาเป็นคนซื่อนี่ ถ้าไม่บอกเขาจะรู้เหรอว่าเจ้าคิดถึงใคร
ที่เรื่องอื่นนั้นน่ะทรงฉลาดนะแต่เรื่องความรักทำไมทรงไม่เข้าใจเล่า
เอาเถอะ ข้าแค่มองตาเจ้า ข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ถ้าหากเรามีใจตรงกัน นันทวดี รักข้านะ น้องน้องพี่ จงปราณีพี่หน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแหลมไกล อันถ้อยคำพี่นี้สัญญาให้ไว้หรือเป็นคำอำลาไหลจากใจหรือเปล่าน้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ นายแน่ หรือว่าเป็นคำแอบแฝงที่แกล้งมาหลอกตัวหญิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม คนอายแล้วพี่ก็เห็นทำไมหลอกลวงลิงดังน้ำกลอง ใบบอน
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมารวมเตียงเคียงนอน ตัวพี่จะคอยชอน วอนรับปากจากน้องนา ไกลหรือไกลพี่จะตามไป ไขว่คว้า
คงสักวันดวงจันทร์จะลอยลวงมา
โอ้จอมขวัญกัลยากลับมาหาหนุ่มสุพรรณ รักเขาอย่าทิ้งเขานะ รู้เปล่า มองมองมองพี่เฝ้ามอง ยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมารวมเรียงเคียงนอน
นอนแล้วพี่
ตัวพี่ จะคอยช้อน
วอน
วอนรับปากจากน้องนา
รักรักพี่เป็นรักที่จริงใจ
ไกลหรือไกลพี่จะตามไป ไขว่คว้า
คงสักวันดวงจันทร์จะลอยลวงมา
โอ้ จอมควาย กัลยา กลับมาหาหนุ่ม สุพรรณ